สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกับน้องเป็งเป็งนานแล้วนะครับใน
สวัสดีค่ะ มาพบกับเป็งเป็งนะคะ ตั้งแต่ไม่เจอนานสวยขึ้นเยอะ ผมยาวขึ้นแล้วนะคะ
ส่วนมากจะเจอ
<laughs>
เป็นคลิป short นะครับ
เจอทีไรก็อ้วนทุกที
สั้นๆ คราวนี้จะเป็นคลิปยาวนะครับ
เจอทีไรก็อ้วนทุกที วันนี้ก็จะมาจัดแจกันเบาๆ ราคาเบานะแต่แจกันเขาหนักอยู่ หนักอยู่นะคะ วันนี้เป็งเป็งก็จะจัด นึกว่าเหม็นมือ
ไม่ล้างมือเหรอน้องเบง กินอะไรมากินอะไรมา
ล้างค่ะ
ยังไม่กินไม่ใช่เหรอ
ปลาร้า
โอ้โห
ที่เป็งเป็งกินปลาร้ามา วันนี้จะมาจัดโทนหวานๆนะคะ ประมาณนี้โทนชมพูขาว
สีขาวชมพู
ใช่แซมด้วยสีเข้มๆนิดนึง สวยๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้
อันนั้นเขาเรียก
ไม่รู้ใหม่หรือเปล่า อันนี้เดซี่
คอสมอสอันนี้เดซี่
ใช่ ประมาณนี้นะคะ พี่เป็งเป็งจะแซม
เดี๋ยวเราจะบอกลูกค้าว่าแต่ละช่อราคาเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยว เป็งเป็งจะแนะนำนะคะ
ขอทราบราคากุหลาบช่อนี้เท่าไหร่ครับกุหลาบขาว
กุหลาบขาวนะคะ ช่อ180
อันนี้ 180 บาทนะครับช่อนี้
กุหลาบยูคานะคะ 180นะคะ มีทั้งหมด11กิ่ง นะคะ
ตัวบาน
ตัวนี้ 220นะคะ
220ครับ
220 บาทนะคะกุหลาบพรีเมียมแต่ตัวเล็กเกรด A พรีเมียม2 4 6 8 10 12 มี12กิ่งนะคะ ที่เป็งเป็งจะใช้ มีเดลฟิเนียมนะคะ ไว้ขึ้นยอดนะคะ
ตัวนี้ราคาอะไรตัวนี้
80 บาท
ฮะ80 บาท
80อันนี้คอสมอสนะคะก้านละ60 บาทนะคะ
คอสมอสก้านละ 60บาทครับ
สวยมากออกมาใช่ จะใช้สีขาวนะคะ
ยูคาครับ
สีจะได้เบาๆส่วนยูคา มี3กิ่งนะคะก้านละ60 บาทนะคะ อันนี้จะเอาเข้ากับสีนะ จริงๆเขามีหลายสีแต่จะเข้ากับสีโทนชมพู
เฟิร์นนาคราช
เฟิร์นนะคะเราใช้ประมาณแค่ 4-5 ใบนะคะ มี 4-5 ใบ แต่เราขายยกมัดนะคะ
กุหลาบตูม
แล้วก็กุหลาบตัวนี้ อันนี้จะมี15 ดอกนะคะ180
เรายังมีตูมเล็กกว่านี้อีก
ตัวนี้สวยมาก นะคะ แล้วกุหลาบตัวนี้เหมือนจริงนะ
อันนี้ขายเป็นมัดนะครับ
จริง นี่ขายเป็นมัดนะคะ มัดละ120มีไหมพี่ที่โรงงาน มีไหม
ไม่แน่ใจนะ
หามานะขายได้เรื่อยๆเดซี่
แล้วก็สุดท้ายเป็นเดซี่นะครับตัว
เอายังไม่ไอ้นี่เหรอ
อย่างครับเดซี่แต่มัน
เดซี่มาใหม่นะคะ 3 ช่อ 100
รู้สึกว่าตัวเขาจะขายไอ้ ดอกเก๊กฮวยเนาะ
โอเค
เดซี่
มาค่ะ เรามาเริ่มจัดกันเลยนะคะจัดกัน นี่อาโฟมเรียบร้อย พร้อมจัด มาดู เป่งๆกัน ว่า จะจัดออกมาแบบไหน ไม่ได้เจอ เพื่อนๆใน YouTube มานาน
นานมากครับ
<laughs> อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้พี่เป่งๆนะคะช่
หลายเดือนแล้วนะที่ไม่ลงคลิปยาว
องหนุ่มภูตะวันนะคะ แต่พี่เป่งก็ยังอยู่ซอยเดิมนะคะ โซน1 ซอย 9ร้านผลิตดีไซน์สนามหลวง2ค่ะ
ขนาดอาจารย์เปรมยังไม่ได้ไปแวะเลยนานมากแล้ว
นานนะ อันนี้จะพันก้านนิดนึงนะคะ เพื่อความแข็งแรง นี่กระดาษพันก้านเป่งๆอยู่นี่ปึ๊บ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 31 นะครับ 31 สิงหาคมเนาะ วันสิ้นเดือนแล้ว เป็นดีใจไหม สิ้นเดือนแล้วนะ
ดีใจทุกวันแหละ
ก็ดีใจที่จะได้ใช้หนี้เขาไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ที่เพราะว่าสิ้นเดือนแล้ว
เราต้องเสียบกาวด้วยนะคะ เพื่อความแข็งแรง
หลังจากที่ขึ้น ตัว เขาเรียกอะไร ใบแล้วก็คอสมอสแล้วต่อด้วย
อันนี้แล้วแต่ความถนัดแต่ละคน
อ๋อ
บางคนก็ขึ้นดอกก่อน
เป็งถนัดขึ้นก่อนหรือว่ายังไง
และถนัด ขึ้นก่อน
ขึ้นก่อน โอเค
ตามที่หลัง
ก็ว่าเป็งว่าแล้วแต่ถนัดเนาะ
แล้วแต่ถนัดค่ะ ตัวนี้ดอกกุหลาบสวยมาก สวยจริงนะคะ
ถ้าเป็นอาจารย์เปรมนี่จะถนัดขึ้นใบก่อน เวลาผมจัดผมก็ แล้วแต่บางครั้งก็ขึ้นใบบางครั้งก็ขึ้นดอกก่อนนะเพราะว่า เอาอาจารย์เปงกับอาจารย์เปรมมารวมกันครับ
<laughs> ไม่ใช่อาจารย์นะคะ ไม่ใช่คุณครูมาสอน
เพราะว่านานๆผมก็จะได้ปักทีหนึ่งดอกไม้ไม่ค่อยได้ปักนะครับ ปักไม่สวยเหมือนอาจารย์เปรมกับอาจารย์เปงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ปัก
จะต้องมีอารมณ์ศิลปินนิดนึงนะคะ
ใช่
ในการจัดดอกไม้
นานๆจะ ได้ เห็นฝีมือครับเหมือนกับ ซีรีส์เนาะเขาเรียกซีรีส์เนาะกว่าจะออกซีรีส์หนึ่งก็โอ้ยนานมากเลยเป็นตัวเนี่ย2 ปีครั้งหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ย หาซื้อได้ยากมาก <laughs> ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นของน้องเป่งๆนี่สบายครับจัดทุกวันไม่ต้อง
ไม่ต้องรอซีรีส์ค่ะ
ใช่ไม่ต้องรอครับ แต่ถ้าเป็นหนุ่มภูตะวันต้องรอหน่อยนะ ถามว่าจัดดอกไม้ได้ไหมก็จัดได้นะครับแต่ไม่สวยเท่าน้องเขาก็เลย ปล่อยให้น้องเขา โชว์ครับ
กดอยู่โอ้ยทำอะไรเนี่ย ว่างเนาะ
ว่างครับ ก็ดูสิครับมีลูกค้าเดินไหมล่ะไม่มี
ไหน
ฉะนั้นก็ต้อง เนี่ย เป็นการถ่ายคลิปให้น้องเปงๆเขา ข้างหลังเป็น รับเชิญนะครับรับเชิญมานะครับ
แขกรับเชิญ
ครับผม ปกติก็ต้องใช้จานรองเนาะเวลานั้นหมุน จะได้ดูด้านหน้าด้วย
นี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว จานหมุนมีค่ะแต่อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
วันนี้ผมก็เตรียมดอกไม้กลับบ้านเหมือนกันนะครับไปปักที่บ้าน กลัวไงกลัวน้องเปงเปงจะเห็นผลงาน ก็เลยแอบไปปักที่บ้านคนเดียว เขาเรียกว่ามวยซุ่มเนาะ
จัดตรงนี้เลย
ต่อไปเรา จะต้องเอาดอกไอริสมาจัดบ้างแล้วเนี่ย เห็นไหม ดอกไอริส
นี่ปักไป ถ้าคิดว่าสวย
ที่เงียบๆนี่ ดูเป็นจัดดอกไม้นะครับเงียบ
ฮะ มันต้องใช้สมาธิด้วยนะคะ
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ ผมก็เลยจะมองดูน้องเปงเปงจัด
มันต้องใช้สมาธินิดนึง เจ็บมือเลยเนี่ย ตัดปุ๊บเจ็บปั๊บ พูดถึงดอกคอสมอสเนี่ยสวยนะเนี่ย
บางทีก็ง่วงนอนเนาะ
ง่วงไหม
ไม่เวลาจ้องนานๆจ้องจอนานๆเนี่ยง่วงนะ
ไม่เห็นหรอ
เห็นไหมพี่ยืนอยู่อย่างเงี้ย บางทีดูทีวีก็หลับ ได้ยินแต่เสียง เหมือนฝันเลย <laughs> พรุ่งนี้วันที่1นะครับน้องเปงเปงคิดว่ามีอะไรที่มัน
ทำไมถึงเอียงคอคะ
ฮะ
ทำไมถึงเอียงคอจัด โชว์ผมสวย
ไม่รู้ว่าน้องเปงเป็นคนเอียงหรือเปล่า
โชว์ผมสวย
เหรอ น้องเปง บอก FC หน่อย
ค่ะ
พรุ่งนี้ พอจะมีตัวที่จะ
ช่องทางใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีเลขเด่นๆส่งมาเลยนะคะ
อ้าวนึกว่าหนูจะมี หนูไม่คิดอยากจะทายเลยว่ามันจะเป็นตัวไหนพรุ่งนี้
ไม่แน่อะไรก็เลขกลมๆอ่ะพี่มันก็บอกไม่ถูก
นะ ที่น้องเปงเปงเอามานี่ยังใช้ไม่ครบเลยนะครับดีไม่ดีไม่ได้ใช้เลยนะ คือจะเต็มใจกันแล้ว
ไม่ได้ขายของ
ใช่ใช่ความสวยของคนจัด ให้ดูความสวยคนจัด เอาแค่ มาได้พูดคุยกับ ลูกค้าเนาะกับ FC น้องเปงเปงก็โอเคแล้ว
ก็ยังอยู่นะคะไม่ได้ไปไหน
ผมอยู่ ที่บ้านครับอยู่คนละที่
แค่ตากล้องกับคนจัดอยู่คนละที่
ผมอยู่บ้านอยู่ ไม่ไกลนะกระทุ่มแบนเนาะ
ไม่ไกลค่ะถ้ามีรถอ่ะ
ก็นั่งมากับพี่จักรไง ตอนนี้เราใช้กุหลาบสีขาวนะครับ
ต้นไม้ ก็ไปซื้อกับข้าว แม่ไปเอาอะไร
ข้าวหอม ข้าวหอมอุ้ยลูกใครอ่ะสวยจัง หน้าตาสวยสวยสวยผิดมนุษย์มนา จะไปหาใคร ไปหาใครหาน้าน้ำเหรอ
ตอนนี้กำลัง จัดดอกนะครับ
น้ำ หายไปไหนวะ
พี่
ครับ มีอะไรครับผม ต้อง
เอาตัวสีขาวให้สองอันเลย
การสีขาวคือ
ใช่เดลฟิเนียมสีขาว
เดลฟิเนียม
ใส่เดลจะสวย
เดลฟิเนียมสีขาว มันสวยจริงๆอุ้ยเป็นทำไมเขาไม่ลงมาด้วย ไม่มา ผมไม่อยากจะเข้ากล้องด้วยหรอกเพราะผมพอเข้าปุ๊บผมก็จะอ้วนทันที
เอามาเหอะเขาก็รู้พี่อ้วนอยู่แล้วพี่
ผมไม่อยากจะเข้านะครับเพราะว่าถ้าเข้าปุ๊บผมจะดูอ้วน
อ้วนทันที
เพราะว่าผมอ้วนอยู่แล้ว
นี่ตัวเล็กตัวเล็ก แซมตัวเล็กสักหน่อย
มันลงมาเหรอ
เอาลงมาให้น้องแป้งเป็นไงครับ สนใจไหมครับ สวยอยู่นะ รีบใช้นะครับก่อนของจะหมด นี่ไง เอากลับบ้านด้วย ไม่
อันนี้มันไม่เป็นยอดหรอพี่
ก็เผื่อผมจะใช้ด้วยไงนี่ผมไม่ได้เอาเลยเนี่ย ไว้ข้างใต้ผมก็ได้ ผมจะได้ไม่ต้องห้อยอีก ต่อไปผมก็จะมาเข้าคอร์สนะครับ ฝึกจัดดอกไม้กับน้องเป่งๆนะครับ
มาสอน
คารวะอาจารย์เป่ง ผู้มีวิชาแก่กล้า
ล็อกนี้ก่อน
น้องเปียงบอก ที่เอามาวางไว้เมื่อกี้ต้องใช้ให้หมดน้องเปียงบอกใช้ทุกอย่าง
ไม่ค่ะคงใช้ไม่หมดหรอกค่ะ
ไม่หมดแต่ใช้ทุกอย่างตอนเนี้ย
แต่ใช้ทุกอย่าง
ยังเหลือ กุหลาบตูมเล็กๆยังไม่ใช้นะครับ กับ เดซี่ฮะ
อาจจะไม่ได้ใช้อันนั้น
อาจจะใช่ไหม
อันนี้ได้4แล้ว
เราจะใส่เดซี่นะครับเดซี่เข้าไป
ใส่เดซี่ มันน่ารัก
อันนี้ผมตั้งกล้องไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นตะกอนเนี่ยปวดแขนเนาะ
พี่ว่ามันเอ็นหลังไหม
พี่จะเอนแล้วพี่จ้องมองจนพี่ เอนจะล้มแล้วเนี่ยคือจะง่วงแล้วเหมือนกับสะกดจิตยังไงวะ
ใช่เหรอ
ใช่
เป็งๆจะใส่ใบแล้วนะคะ
ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะ ตกแต่งด้านหลังนะครับ
คุณไม่เอาอะไรสักอย่าง
โดยใช้ใบ
อันนี้มันเสียไม่มีตะขอต้องทำเอาที่มีตะขอ
เฟิร์นนาคราชนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว ไอโชว์รูมไอจอยมันไม่มีพวกกระเช้านะ
ไม่มี มีแต่กระถางอะมีอยู่
ตัวนี้โอเคเอาโชว์หน่อยครับเอามาโชว์ข้างเป็งๆหน่อยครับสวยสวยสวย
มันก็ต้อง ซื้อตะขอแถมให้เขา
นะเอามาโชว์ข้างเป็งๆหน่อยสิสวยนะ
ชัวร์ไหม
นี่ครับนี่ครับ
ใครสวยกันเหรอ
นี่เฟิร์น สวยมากครับเดฟเนาะเขาเรียกเดฟ
แดด
สวยมาก ราคาเท่าไหร่นี่น้องเป่ง
250
250นะครับใครสนใจ
มันถูกกว่าไอ้ตัวนั้น ต้นไม้ อันนั้น280เนี่ย ถูกมาก ฟ้าเขียวเนี่ย สวย
เนี่ยเราขายน่ารัก
แต่ของเขามันมีแต่ไอ้ดอกอย่างนี้ดอกตัวเดียวนะแต่เขามีแต่ดอกอันนั้นเนี่ยมันดูโล่ง
ก็ลูกว่าส่งมาอย่างนั้น
ๆไม่รู้คิดได้ยังไง
ไม่รู้
แล้วก็เงียบนะอยากได้แต่เงียบไปเลย ถ้าอย่างเงี้ยโอเคอยู่เนี่ยที่คุณคิดอย่างเงี้ยโอเคอยู่
เนอะ
คุณออกแบบอะไรก็ไม่รู้จะไปเอาตามในเน็ต
เป้ง เมื่อกี้นี่พี่หาแล้วนะ
เป่งซื้อหวยยัง โอ้ ไม่รู้จะซื้ออะไรดีพี่
ขณะผมถามเป็นยังเงียบเลยครับเนี่ย
<laughs> ไอซื้อได้อยู่แต่ไม่รู้จะเลขอะไรนี่ไง เลขอะไรไม่รู้
ด้านหลังเสร็จเรียบร้อยครับ
อุ้ยทำไมตัวนี้มันใหญ่จังเลยอ่ะ
นี่
ใช้ M เหรอ
A L
ใช้
L เหรอ
yeah
ไซส์ L
จ้า จ้าแป๊บนึงค่ะยาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วนะคะ
อยู่กับเพื่อนเต็งมัน
เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
สวยไหมครับ
นั่งก็ได้ เพราะว่าพี่
<laughs> ดอกไม้มันบังหนูไง
อ๋อนี่ไงจะได้ยกเหรอโอเค
ไปเป้งเสร็จแล้วค่ะ <laughs> นั่งก็ได้ <laughs> นี่นะคะ ราคาไม่แพงนะ อย่าลืมนะคะ ร้านผลิตดีไซน์ ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2นะคะ โซน1ซอย9อย่าลืมนะ เป่งๆนะ ในช่องหนุ่มภูตะวันนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์และ Subscribe พี่เป่งๆด้วยนะคะ อย่าลืมล่ะ แล้วจะเจอดอกไม้สวยๆแบบนี้